อ๋อนู่น
ตัวผักกาดใช่ไหมเนี่ย เขา ไอ้ของหวานเนี่ย
อันนี้เด็ดไหลแล้ว
ไปทีหลังยกไว้ทีหลังวางเลยไหม
วางไว้บ่วางไว้นี่แหละเวลาไปเราก็ถือตามกันไปเลยอันนี้คือวางข้างนอกขาด
ลูกเต้าก็เขียนไปต้องมดให้มดเลยนะลูกหลานตอนที่ไปถวายเขาพระนั่นจะได้เขาเสือกันถวายปุ๋ยเข็มซองยัง
จองอยู่กับ
ซองละ200ไหม เออเอาละ200เนี่ย
ก็พ่อหมูดอกมาบัดนี้เบิดมือ
มาเรือ
เดี๋ยวจะสวยออก เพราะเรามันก็แบบ จักแล้ว
ยกไปได้ยัง
ครบแล้วสั่นก็เลยเช็ค
ก็เอาไหนเราถามมาดูว่าเวลานี้มันทำกัน กลัวได้คนเขาเนี่ย กินอยู่ดิ เอ้ยยังไม่หาคนมาถึงไม่โต
เห็นไหม
ถาดมาใส่
อ๋อไม่ได้ดู
เอาปุ๋ยเอาถาดมาใส่เอาไป
เรือ
เออใส่ถาดไปเลย
วางไว้
เออวางนี่เดี๋ยวเวลาแกจับใส่ถาดไปเวลาจะอยู่
ใครของเนรใครของเนร
ซีนอะไร
ใครของเนรไปเนี่ย
อ๋อซีน
ไปเนร
เดี๋ยวมาแบ่งออก
ปิดเอาไปปิดแต่มัวว่า
แตงโม
เฉลี่ยกัน
เฉลี่ย
เอานี้ใส่กันไหมคะ
จ้ะ
เฉลี่ยเฉลี่ย
มันเป็นแบบเฉลี่ยเฉลี่ยเอาใส่กันพอดูงามๆนี่เด็ก
แค่นี้คือจะยกไปเลย
วางเลย นี่ เอาเหลือใส่กันเพราะมันดูสวยๆ หลาย
เอามีดไหม
เอาละ นั่นกับฉันไม่หมดก็
เนนเด้
นี่สิ ไปกระตุกหน่อยอันนี้แหละอันนี้แหละใส่นี่แหละ
เออใส่นี่แหละ
เนนเจ็ด เนนเจ็ดกับกะ
จักสองสามอัน
สาม
จักสามอัน พระจะบ่ครบเลยพระเท่าไร
เจ็ด ค่ะ11
11
หมดแล้วใช่ไหม
เออ
หมด
6 7 8 9 10 11ได้แล้วนี่มานี่กระเนนนี่
แต่ก็แจ้ง
นี่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11
เองก็จะได้ออกใส่ให้นี่
เออนี่นับเบิ้งนับเบิ้ง
2 4 6 8 10 11นั่นของเนนห้า
ก็พอดีดิ
เออ
เน้นหา เน้นกับพี่นาเข้ากันดอก
อืม
เป็นไอ้ดอก
เอาผ่าแล้วนี่ของผ่า
หิวขอเอาไว้นี้ก่อน
นะ
โอ้ยเดี๋ยวก่อนเถอะ
ให้แมงวันตอม สวัสดีค่ะ